สวัสดีครับวันนี้เราก็มาอยู่กับช่อง NewAP Channel กันอีกแล้วนะครับ หลังจากห่างหายไปนาน วันนี้นะครับเราก็เปิดคลิปกัน ข้างถนนเลย วันนี้นะครับจะไปสวิตเซอร์แลนด์อีกที่หนึ่งของเมืองไทยนะครับผมจากหาดใหญ่ไป อำเภอจะนะระยะเวลาที่เราจะขับประมาณ1ชั่วโมงกว่าๆนะครับผมเราก็ไปดูกันเลยว่าเส้นทางวันนี้จะเป็นยังไง แล้วก็จุดหมายปลายทาง ที่เราจะไปเนี่ย มันจะสวยสักแค่ไหนครับผมก็ ไปกันเลย
2,000 years later. A few moments later.
ว้าว บรรยากาศดีมากครับผม นี่เลยมาถึงแล้วนี่ตรงนี้เป็น viewpoint ของเขาเลยนะครับผม เราก็จะลงไปถ่ายรูปกัน จอดรถตรงไหนได้บ้างหาที่จอดรถแป๊บหนึ่งครับผม โอเคนะครับผมนี่เลย หลังจากที่เราขับรถมานะครับ ประมาณ ชั่วโมงกับ30นาทีนะครับผมนี่ก็คือจุดหมายของเราในวันนี้ระยะทางที่ขับมาก็ไม่ได้ไกลมากนะครับผม ก็เส้นทางก็สะดวกสบายทางที่เข้ามา ก็จะเป็นทางแบบถนนแบบนี้ เป็นทรายเป็นดินกรวดนะครับผมแล้วก็เมื่อก่อนเนี่ยเขาจะไม่อนุญาตให้เราขับรถเข้ามานะครับ แต่ตอนนี้หลังจากปิดจากโควิดนะครับเขาก็ได้กลับมาเปิดอีกครั้งหนึ่งแล้วก็อนุญาตให้ รถขับเข้ามาได้นะครับผม ก็จะมีฝั่งนู้น เราก็สามารถเข้าไป ถ่ายรูปได้ตามมุมต่างๆนะครับวันนี้วันอาทิตย์ก็คนมาเที่ยวเยอะครับผม ผมจะให้ดูแบบ บรรยากาศโดยรวมรอบๆนะครับ ว่าสวยแค่ไหนนะครับผม โอเคครับผมเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มีที่ถ่ายรูป เยอะมากครับผม จะมีนะครับจุดกลางเต็นท์ ตรงนู้นกางได้หมดเลย ตอนนี้ อากาศร้อนมากครับผม เราก็จะหนีร้อนไปพึ่งเย็นกันสักหน่อย สถานที่ต่อไปนะครับผมที่เราจะไปก็คือ วัดขวดนั่นเองนะครับผม ก็จะมี ไม่บอกดีกว่า ว่าเป็นยังไงเราก็ไปดูพร้อมๆกันเลยครับผม ครับผมก็ กำลังจะกลับแล้วครับผม ป้าก็มาขาย กล้วยฉาบไปดูกันเลย
เอากี่ถุงอะลูก
เอาสองถุงครับ
เอาแบบหวานแบบเค็มอะลูก
เอาแบบหวานหนึ่งแบบเค็มหนึ่งครับผม
ครับ ลูกมาแต่ไหนนี่
มาจากหาดใหญ่ครับ ไม่ต้องใส่ก็ได้ครับ เดี๋ยวใส่เปล่าไปเลย
ได้เอานี่เค็มนะลูกนะ
เอาสองถุงครับ
นี่หวาน
ครับ
หวานใส่น้ำผึ้งและใส่เนยนะครับ
ได้ครับ วัดขวดนี่อยู่ไกลมาก
ต้องไปทางนู้นลูกออกไปข้างนอกแล้วทุกจ้ะ ยายกับเรากันนะไม่ใช่ใครรู้เองไหน
ออกไปข้างนอกเหรอ จะมีกี่บาทอ่ะ
เดี๋ยวนะยายใส่ก่อนนะ20 50อ่ะ
ตอน50ก็ได้ครับ
แล้วลูกใจเอานั่นสิปะลูก
<laughs> เฮ้ยฟื้อ
เอากล้วยใส่เลยนะครับ
ตอน50ก็ได้ ได้ครับ <laughs> เดี๋ยวได้เปล่าก่อน
เดี๋ยวนี้ยายเบี้ยไม่พูดเลยวันนี้เห็นไม่มีแล้วนี่เบี้ยมีอยู่นี่ยายฝากเบี้ยโทนมันแหละ
<laughs> มันฟื้นล่ะ <laughs> ตั้งก่อน <laughs>
ใส่ตุ้งใส่ไปลูก
บ้องกินไม่ใจมัดลาวนี่
ฮะ
เอาสองถุงก็ได้ไม่ฝือ ผมจ่าย 50ไม่ฝือ
ไม่เอาไปเลย เอาต่างทอน เอาไปเลยนี่
ใส่ต้น <laughs> กินไปหมดลาวเลย
เอาไปควักเผื่อนก็ได้กินร้อยนะ
ก็เปลือนละ
ลูกลองชิมเลยไม่เชื่อ นี่ยายเอามาก็ชิมอย่าแคบแต่แคบไปไหนลูกชิมมาที่ร้อยทำเสร็จเนี่ยลูกชิม
กรอบร้อยอ่ะ
ร้อยไหม นั่นนะเพิ่งทำเสร็จแล้วลูก กี่ทุ่งเลยลูกได้ไป
อันนี้สอง
สอง
นี่สาม
ไม่นี่ยายให้ชิมหรอกเอามาให้ชิม
ไม่ฝือเนี่ยหาตุ้งแบบนี้ ได้แล้วได้แล้วได้แล้วไม่ ได้แล้วได้แล้ว ครับไอ้เบอร์
เอ็นดูแล้วลูกมือโถเอา
ไปจอยกันขุดนู้นไหมเบอร์
ช่วยช่วยช่วยใส่ ไรไม่แม่นเลยลูก
เต็มเม็ดเลย กินเต้นก้าวเตียงนะ
เออเอาไปนั่งกินเล่นได้ลูกเราไปเที่ยวนั่นนั่งกินเล่นนี่ซึ่งมีน้ำมีไรก็กินได้เลย
ได้ ครับ
ยายคายข้าวจนเบียร์ขึ้นเม็ดเลยล้นไปไหนวะ
ตุ้งผมกินปือมดอ่ะนี่
โอ้จริงเลยนี่เบียร์ยายล้นไปไหนอันนี้
ไล่บาทมา
60-70มันเลยพามาทอนนั้น
อยู่ในเป้าอื่นมาอ่ะได้แล้วไปวัดกวดละแต่เดี๋ยว
ครับไปเลยลูกโชคดีนะครับ
ครับ ครับผม
ข้ามเขาไปเรื่อยๆเลยลูก
ได้ครับ
A few moments later.
ทุกคนตอนนี้ร้อนมาก เที่ยงตรงเลยครับผมแล้วก็ตอนนี้กำลังเดินทางไปวัดขวดนะครับผม ตามที่ป้าบอกมา ดูว่าบรรยากาศที่วัดขวดจะเป็นยังไงครับผมไปกันเลย โอเคครับ ตอนนี้เราก็ถึงวัดขวดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ถ้าขับมาจากเหมืองลิวงนะครับผม ก็ไม่ไกลประมาณ 10 กิโลนะครับผม ก็ไม่ไกลมาก นี่เลยเดี๋ยวผมอินเสิร์ต รูปวัดสวยๆให้ดูครับผม สวยมาก ครับตอนนี้เราก็ มาเดินดูรอบๆนะครับ สร้างกับขวดทั้งหมดเลยครับผม <laughs> ข้างในดูมีเลยไหมครับ
ค่ะไม่เก็บ
นี่เลยสระน้ำสระปลา
สระน้ำสระปลาเลี้ยงปลาสระ
อ๋อมีสระน้ำ ตรงนี้อ่ะ
เอาปลาไปเอาอาหารไปวานอาหารซึ่งปลาจะขึ้นได้ลูกแต่สวย
อ๋อครับผมครับ
ตายเยอะแยะเลย
เมื่อกี้เราก็ไปทอนอาหารปลามา หลวงตาบอก ตักได้เลย ตักไปเยอะๆ นี่เลย <laughs> เกือบเต็มอะครับทุกคน น่าจะยังไม่มีใครให้อาหารปลานะครับผม ไปดูว่า ปลาจะเยอะสักแค่ไหนครับผม นี่เลย มาถึงบ่อแล้ว ก็หว่านไปจากตรงนี้เลย โอ้ ขนาดยังไม่ถึงที่บันไดนะครับผม ก็ให้ตัวที่ อยู่ข้างนอกเขาอาจจะไม่ได้เข้าไป ที่ฝูงเยอะๆนะครับผม เขาอาจจะกินไม่ทันแล้วก็ให้ตรงนี้ก่อน เพราะว่าคนส่วนใหญ่ก็จะไปให้ที่ ตรงนู้นที่ฝูงเยอะๆครับผม ครับผมก็ เรียบร้อยแล้วนะครับผมเตรียมเดินทางกลับกันต่อ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับใครชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ ขอลาไปก่อน ขอบคุณครับสวัสดีครับ